ดูแลชิดใกล้ ตั้งใจทำดีดี ไม่เคยหลบหนี หน้าที่คืองานเทศบาลของเรา มีความมุ่งมั่น ตั้งใจเพื่อสร้างสรรค์บริการเพื่อปวงประชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่ แต่วันนี้ดิฉันยืนอยู่หน้าร้าน Eat Shabu ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะมาทานในส่วนของชาบูที่เรียกได้ว่า ตอนนี้เป็นอาหารที่หลาย ๆ คนต้องลิ้มลองนะคะ วันนี้เราไปชมบรรยากาศข้างในแล้วไปลิ้มรสกันค่ะว่า Eat Shabu จะอร่อยแค่ไหนค่ะ
ชาบูชาบู เป็นอาหารประเภทหม้อไฟอย่างหนึ่งค่ะ ส่วนประกอบหลักๆของชาบูชาบู ก็คือเนื้อวัว หั่นบางๆ แต่ถ้าใครไม่ชอบเนื้อวัว ก็สามารถใช้เนื้อหมูแทนได้ รสชาติก็จะต่างกันไปอีกแบบค่ะ นอกจากเนื้อวัว หรือเนื้อหมูแล้ว ก็ยังมีผักสดๆ ที่นิยมใส่ก็คือ เห็ดหอมสด เห็ดเข็มทอง ผักกาดขาว และเต้าหู้ ส่วนน้ำซุปก็จะเป็นน้ำซุปคมบุ คือสาหร่ายทะเลชนิดต่างๆ สำหรับน้ำจิ้มก็จะมีสองแบบค่ะ แบบแรก น้ำจิ้มงา ซึ่งมีส่วนผสมหลักก็คือ งา อบขาว กระเทียมบด และโชยุ แบบที่สองคือ โชยุผสมน้ำส้มสายชู รสชาติออกเปรี้ยวๆ ซ่าๆที่ลิ้น และวันนี้เราก็พาคุณผู้ชมมารู้จักร้านชาบู ที่เรียกได้ว่าเป็นร้านชาบูร้านแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Eat Shabu ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ดิฉันก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านให้เจ้าของร้านแนะนำตัวดีกว่า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับชื่ออ่าเด็กปณิตม่วงคำวงครับชื่อเล่นชื่อน้องโบ๊ทอะไรนะครับ
น้องอะไรนะ
โบ๊ทครับโบ๊ท
น้องโบ๊ท
โบ๊ทเรือ
น้องโบ๊ทเรืออ่าเรือลำนี้ทำไมถึงได้มาเป็นร้านชาบู
ครับผมก็อันดับแรกเลยคือหนึ่งแหละเราชอบทานนะครับ
ค่ะ
เพราะสมัยเรียนก็ก็ทานพวกนี้บ่อยครับ
อืม
แล้วก็มองกลับมาดูบ้านตัวเองมันยังไม่มี
ยังไม่มี
ครับผมยังไม่มีเราก็เลยลองเออน่าจะเปิดคนน่าจะ happy น่าจะโอเคก็เลยทำขึ้นมา
จริงๆ Eat Shabu น่าจะเป็นร้านชาบูร้านแรกในจังหวัดกาฬสินธุ์ไหม
อื <laughs> ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เพราะว่าจากจากที่จากที่เห็นที่ว่าน่าจะเป็นร้านแรกๆอะเรียกว่าแรกๆดีกว่าเนาะร้านแรกๆทำไมถึงใช้คำว่า
ครับผมใช่ใช่ครับ
Eat Shabu
ครับอันดับแรกคือเราอยากให้คนจำง่ายครับผม
ค่ะ
คือสั้นๆแล้วก็ให้มันติดปากทุกคนแบบว่าไปไหน eat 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 ชาบูโอเคครับผมน่าน่าจะโอเคเพราะว่ามัน eat แปลว่ากิน
อืม กิน
กินชาบู
อือฮึ
นะครับน่าจะง่าย
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเมื่อก่อนที่จะก่อนที่จะมาเป็นชาบูอะ
ไม่ซับซ้อน
คิดว่าจะทำอย่างอื่นก่อนไหม
อืม ก่อนหน้านั้นก็ทำมา หลายหลายหลายอย่างเหมือนกันครับผม
ค่ะ
ก็ทั้งทำเกี่ยวกับการเกษตรบ้างขายของ
อือฮึ
เล่นดนตรีบ้างครับผม
อือฮึ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะทำตรงนี้เหมือนกัน
คือก็ทำมาเรื่อยๆลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆแล้วก็มาลงตัวที่ร้านชาบู
ใช่ใช่ ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับ
ร้านชาบู Eat Shabu ของเราเปิดมานานหรือยัง
ก็ตั้งแต่เดือน มีมีนาครับผมมีก่อน
หนึ่งปีเกือบเกือบหนึ่งปีแล้วนี่นี่กุมภาเดือนหน้าก็ปี
ใช่ใช่ครับผม
หนึ่งยังไม่หนึ่งปีสี่สิบเอ็ดเดือน
ใช่ครับ
สิบเอ็ดเดือนได้แล้ว
ปีแล้ว
สิบเอ็ดเดือนหลังจากที่เปิดมาสิบเอ็ดเดือนกระแสตอบรับ
ก็ไม่คิดว่าจะจะคนจะจะชอบนะครับเพราะตอนแรกคิดว่าทำร้านเล็กๆแค่เจ็ดโต๊ะ
อือฮึ
ครับแล้วก็ไม่คิดว่าคนจะจะรอคิวแล้วก็จะมาเยอะขนาดนี้
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยได้ขยายขึ้นมาเรื่อย
คุณผู้ชมคะตอนนี้เรานั่งอยู่ชั้นสองนะคะซึ่ง Eat Shabu จะมีร้านที่อยู่ชั้นล่างแล้วก็นี่ก็คือปรับปรุงใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือชั้นสองนั่นเอง
ๆอ่าฮะ ครับ ครับ
อ่ากระแสตอบรับดีอย่างนี้คิดว่าจากอะไร
อาอาจจะด้วย ของทุกอย่างครับผมเราเน้นคุณภาพเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้ง เนื้อหมูนะครับแล้วก็น้ำซุป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างครับผม
อือฮึ
ครับผม
พูดถึงพูดถึงน้ำซุปน้ำซุปนี่เรามีสูตรของเราเองหรือเปล่า
ใช่ครับผมเราเราก็ทดลองมาเรื่อยๆครับแล้วก็ อันดับแรกคือต้องชิมตามร้านดังๆที่เขาว่ามันมันติดหลายๆดาวห้าดาวนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เราก็ชอบทำอาหารด้วยครับผมก็
อืม
น่าจะจับจุดได้ ก็พัฒนามาเรื่อยๆเป็นน้ำซุปน้ำซุปดำญี่ปุ่นนะ
อืม อืมจริงๆก็คือที่อ้วนนี่ไม่ใช่อ้วนเพราะอะไรนะคะอ้วนเพราะไปชิมสูตรนี่เองใช่ป่ะ
อา <chuckles> ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ก็ชิมมาเยอะมาก
ชิมมาเยอะชอบการกิน
หลายหลายร้านมาก ครับผม
ชอบการกินชอบการชิมก็เลยทำให้มี
อา
Eat Shabu ขึ้น
ใช่ครับผม
ในส่วนของ Eat Shabu พูดถึงวัตถุดิบวัตถุดิบพวกเราเนี่ยคัดสรรมาอย่างดีคัดสรรมาจากที่ไหนคะแหล่งวัตถุดิบ
ใช่ครับอ่าเนื้อหมูนะครับพวกอ่าเกี่ยวกับหมูต่างๆเราจะมาจากเบทาโกรนะครับผม
อืม
ว่าเบทาโกรเขาค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานในการผลิตพวก อ่าสัตว์พวกนี้นะครับผมเพราะว่าเขามีวันเวลา
ค่ะ
ฆ่ามีเวลาเชือดชัดเจนครับผมแล้วก็คุณภาพค่อนข้างดีเนื้อก็จะค่อนข้างสวยครับผม
ชัดเจน อืม อืม อืม
ส่วนพวกอาหารทะเลก็ เราก็โคกับแม่ค้าที่เขาวิ่งรถตามมหาชัยนะครับผม
อ๋อก็คือสดๆเลยว่างั้นเถอะ
ครับ ทุกวันครับผมเพราะของเราหมดทุกวันต้องทำใหม่ทุกวัน
จริงๆยืนยันว่าทุกวันค่ะเพราะหมดทุกวันไง หมดทุกวันนะคะพอพูดถึงถึงในส่วนของวัตถุดิบถึงในส่วนของน้ำจิ้มกันบ้าง
ครับผม
น้ำจิ้มที่ทำเอง
ทำเองหมดทุกอย่างครับ
ทำเองทุกอย่างโบ๊ทเป็นคนทำเองหรือว่ามีแม่ครัว
ก็ทำเองหมดครับทำเอง
โบ๊ททำเองทุกอย่างเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตั้งแต่เจ้าของร้านเด็กเสิร์ฟพ่อครัว เก็บตังค์เอง
ครับผม เรียกว่าต้องเริ่มจากคนเดียวทุกอย่าง
เริ่ม คือคือทุกอย่างเริ่มจากโบ๊ท
ครับผม
จากสิ่งที่ชอบ
ใช่ครับ
มาเจอสิ่งที่ใช่
ใช่
ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ลงตัวก็คือ Eat Shabu นั่นเอง
ครับ
แล้วก็ในส่วนของน้ำจิ้มเนี่ย ตัวนี้เป็นน้ำจิ้ม
อ่าเป็นน้ำจิ้มงาครับผม
น้ำจิ้มงา
ครับ
น้ำจิ้มงาตัวนี้มีมีสูตรพิเศษปะคะ
สูตรพิเศษคือเราเอาเอาใจใส่ลงไปครับผม
นี่ถึงว่าเป็นนักดนตรีเห็นไหมนักดนตรีก็จะมีอะไรที่พูดไม่เหมือนใครอะไรประมาณนี้ เอาใจใส่นะคะคุณผู้ชมคะนี่คือการเอาใจใส่ค่ะมีความแตกต่างจากร้านอื่นยังไงเราคิดว่าในส่วนของน้ำจิ้มงาของเรา
อืม คิดว่าเราเราทำมาก่อนนะครับเหมือนร้านอื่นจะพยายามจะทำให้เหมือนเราแต่ผมว่ามันทำไม่เหมือนก็มีความเป็นเฉพาะตัวของมัน
ค่ะ อืม อืมก็คือสูตรใครก็สูตรใครว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่
คือโบ๊ทชิม โบ๊ทลองมาเยอะแล้ว
ครับหมดมาเยอะเหมือนกัน
แล้ว หมดมาเยอะ <laughs> กว่าจะมาเป็นที่นี่ก็หมดมาเยอะกว่าจะได้แล้วน้ำจิ้มสุกี้ล่ะคะ
อันนี้ก็ธรรมดาครับผมเราก็ทำเองเหมือนกัน
อ๋อ
พยายาม
อันนี้ทำเอง
รสรสชาติกลางๆไม่ไม่เน้นอะไรมากครับผม
อืม
ทั่วไป
สุดสุดท้ายนี่คือน้ำจิ้ม
ก็ครับซีฟู้ดธรรมดาครับ
ซีฟู้ดซีฟู้ดถ้าซีฟู้ดถ้าไม่อร่อยจริงๆมันมันไม่ได้เลยนะพี่ว่า
ครับ อันนี้แล้วก็จะพยายามทำไม่ไม่โดดมากครับเพราะลูกค้ามันมีหลายคนมันมีหลาย
คุณ
หลายเขาชอบหลายหลายหลายรสชาติครับ
อืมอืม
เราก็พยายามทำกลาง
จริงๆจากที่เรารู้ลูกค้าชอบน้ำจิ้มอะไรมากที่สุด
ก็พอๆกันครับผมถ้าถ้าถ้าทางที่ดีที่สุดคือกินแบบเดิมๆจริงคือต้องใส่ไข่ครับชุบไข่
อืม ชุบไข่เสร็จแล้วค่อยลงไปจุ่ม
ใช่ อ่าจุ่มเสร็จแล้วก็ชุบชุบไข่
หรือว่า แล้วกินไข่ดิบเนี่ยนะ
ครับผม ใช่ครับไม่งั้นคือเดิมๆแบบ original เลย
อ๋อเหรอ
คือแบบนั้น
ต้องลองนะ
ครับ
ชาบูชาบูเป็นที่ชื่นชอบของชาวญี่ปุ่นมาก จึงนิยมรับประทานกันบ่อย เสน่ห์ของชาบูชาบูคือ วิธีการรับประทาน ซึ่งจะมีการนำเอาหม้อไฟมาตั้งตรงกลาง แล้วล้อมวง ปรุงไปรับประทานไป ชาบูชาบูจึงเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับวันที่อากาศหนาวเย็น โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวที่มีหิมะโปรยลงมา เพราะจะทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นนั่นเองค่ะ
จริงๆวันนี้ก็ต้องให้น้องโบ๊ทพาทานแบบ original ให้ดู
ลองดูครับ
ลองดู ใช้เป็น
เนื้อแข็งแล้วนะ
จริงๆเราไม่เคยรู้นะว่าจะต้องจิ้ม พอไหม
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงเนาะ
อ่าประมาณนี้โอเคครับ
ซุปหอมต้องซุปแบบซุปมากไหม
แล้วแล้วแต่ชอบครับ
จริงๆกลัวมันคาว แต่มันไม่คาวเลยค่ะ
ครับเพราะว่าน้ำซุปเรามันมันมันมีกลิ่นของมันต่างหากมันจะกลบไปอีกครับผม
อืม จริงๆพี่คิดว่าการที่ทานไข่ดิบๆอ่ะ
นะครับ
มันจะคาวแต่พอกินเข้าไปแล้วมันแบบคนละเรื่องเลยนะ
ใช่ครับ
มันจะมีความความหอมของหมูที่มันไม่สุกมาก
มันจะเป็นกลิ่นของมัน
ใช่ใช่ใช่ แต่แปลกเนาะมันทำน้ำซุปทำให้ไข่ไม่คาว
ใช่ครับเพราะว่าถ้าน้ำซุปธรรมดามันมันจะเป็นกลิ่นที่ที่มันจะคาวเพราะว่ามันมันมันดับกลิ่นพวกนี้ไม่ได้ครับ
อืม อืม
แต่อันนี้เราเราจุ่มเฉยๆรสชาติของน้ำซุปมันก็ขึ้นมาด้วย
อืม จริงๆนั่งอยู่ตรงเนี้ยน้ำซุปหอมมากจริงๆนะมันมีความรู้สึกว่ามันหอม มันมันน่าทาน หลายคนแบบเหมือนเหมือนเหมือนโบ๊ทว่าคนไทยจะชอบแบบ เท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 
ใช่ใช่
พี่ก็ไม่รู้จริงๆนะเวลาไปไปที่ไหนเราก็จะเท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 แบบนี้
ใช่ครับ มันต้องค่อยๆกินละเมียดละไมนิดนึง
อืมมันต้องแบบ ค่อยๆนั่งทานไปเรื่อยๆแล้วไข่ตรงเนี้ยค่ะเราสามารถเอาลงได้เลยไหมหรือว่า
อ่ะลงได้เลยครับใส่ใส่ได้เลย
อ่าก็คือ
มันเป็นความหวานของไข่
อืมอย่างนี้ชาบูของเรา เปิดบริการตั้งแต่กี่โมง
อ่าสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็ปิดเลิกรับลูกค้าก็ประมาณสามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
อืมก็คือ ระหว่าง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยยังรับลูกค้าอยู่แต่ถ้าหลังจากสามทุ่มไปแล้ว
ครับ ครับ ก็ก็ไม่ไม่ไม่รับนะครับก็ดึกคืนครับ
ไม่รับลูกค้าแล้ว
ว่าเพราะเรารับสามทุ่มมันก็มีเวลาประมาณชั่วโมงกว่า
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะอย่าง ครับ จริงๆแล้วลูกค้าเต็มได้กี่ตัว เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาความลับของเราดีกว่า
อ่า ก็แล้วแต่วันนะครับผมส่วนมากก็จะ ห้าโมงหกโมง ก็คนคนก็เยอะ
อืม
เยอะยาวไปประมาณถึงสองทุ่มสามทุ่ม
อ๋อ
ครับ
ก็จะเริ่มหมดแล้ว
ครับ
อืม
มีปะปลาย
อ๋อ
กลางคืนก็มีปะปลายแล้วครับ
อย่าง Eat Shabu ของเรา เป็นแบบบุฟเฟ่
ครับผมใช่ครับ
บุฟเฟ่ผู้ใหญ่
อ่าร้อยเก้าเก้าครับผมเด็กร้อยเก้าบาท
ผู้ใหญ่บุฟ
ครับผมไม่รวมเครื่องดื่ม
ไม่รวมเครื่องดื่ม
ครับ
ถ้ามาถึงสามารถสั่งได้เลย
สั่งได้เลยครับก็จะมีชุดอ่าออเดิร์ฟนะครับ
อือฮึ
ไม่ไม่ต้องรอมามาทานก่อน
ทานก่อนได้เลย
เผื่อหิวครับผม
เมนูก็ค่อยตามมา
ใช่ครับผม
อ่านอกจากมีออเดิร์ฟแล้วมีของคาวแล้ว
ครับ
เรามีของหวานด้วยป่ะคะ
อ่ามีครับ
มีของหวานของหวานก็เลือกทานได้เหมือนกัน
ครับ
แล้วมีเมนูพิเศษไหม
มีก็มีแตงโมสาครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง
อืมมีเมนูพิเศษด้วยอันนี้สั่งเพิ่มเติมได้
ใช่ครับ
มาแล้วของหวานของเรานะคะเขาเรียกว่า
แตงโมสา
ทำไมต้องเป็นแตงโมหันษา
ก็อย่างแรกหมอเรียกบิงซูครับผมของเกาหลี ครับแล้วเราก็เป็นเจ้าแรก
ใช่ไหม
ที่มาทำในกาฬสินธุ์ด้วยแล้วก็อยากให้ ชื่อมันจำง่าย
อืม จริงๆพี่เป็นคนชอบแตงโมอยู่แล้ว
<laughs> น่าจะถูกทางแล้ว
มันหอม มันหอมด้วย ด้วยน้ำหวาน แล้วมันหวานแตงโม ใครที่ชื่นชอบความหวานนะคะต้องบอกว่า มันมันมันตอบโจทย์ได้ที่นี่นอกจากแตงโมหันษาแล้วยังมีไอศกรีมหม้อไฟ
ครีมก็ครับผมมีครีมหม้อไฟแล้วก็ ครีม ธรรมดา
ธรรมดาแล้วแต่ท่านจะเลือกสรร
ใช่ใช่ครับ
นี่กี่รสคะ
อ่ามีสามรสครับผมมีชาเขียวรวมมิตรแล้วก็คุกกี้แอนด์ครีม
อืม เมื่อสักครู่แอบไปถามลูกค้ามา ลูกค้าให้นิยามง่ายๆค่ะ สะอาดอร่อยบริการดี ให้พิสูจน์เอาเองว่าลูกค้าไม่ขาดสายที่นี่จะบริการดีแค่ไหนและอร่อยยังไงโบ๊ทคะในส่วนของการมาทานที่เนี่ย
ครับผม
เรามีกติกายังไงบ้างคะ
ครับผมกติกาง่ายๆก็คือมีเวลาจำกัดนะครับ
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีครับผม
ถ้าหลังถ้าถ้าแบบทานเพลินอะไรเงี้ย
ก็ต่อนาทีละบาทครับผม
นาทีละหนึ่งบาท
ครับผม
อืม
ต่อท่าน
อืมสมมติว่านั่งสี่ท่านก็นาทีนั้นสี่บาท
ใช่
ประมาณนั้นนะคะมีลูกค้าเคยกินแบบ เกินไหมเกินเวลา
ไม่เคยมีเลยครับ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
คือจะบอกว่าแค่สามสิบนาทีแรกท้องมันก็จะเริ่มตึงไปแล้วนะคะจะบอกว่าอาหารที่นี่เยอะมากเมื่อกี้แอบไปดูคุณลูกค้ามา โอ้โหแบบไม่อั้นที่นี่ไม่อั้นจริงๆนะคะเรียกได้ว่าอาหารไม่อั้นต้องขอบคุณนะคะน้องโบ๊ทที่ทำร้านอาหารดีๆอย่างนี้ให้คนกาฬสินธุ์ได้ทานกันเป็นที่แรกๆที่ให้คนกาฬสินธุ์ได้รู้จักคำว่าชาบูนะคะ ขอบคุณน้องโบ๊ทที่ไปลองผิดลองถูกเสียไปมาเยอะเสียมาเยอะนะคะกว่าจะได้กว่าจะได้แบบชาบูอร่อยๆแบบนี้ต้องขอบคุณน้องโบ๊ทมากๆขอบพระคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเพื่อเป็นการยืนยันว่าที่นี่อร่อยแค่ไหนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากันทั้งหมดสามคน
สามค่ะ
มาบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
ชอบอะไรเป็นพิเศษที่ร้าน
ก็ หมูครับ
ชอบหมูทำไมต้องเป็นหมู ที่นี่
เพราะอะไร
มันอร่อยครับ
มันอร่อยให้คุณแม่มาพามาบ่อยไหม
อืมไม่ค่อยบ่อยครับ
ไม่ค่อยบ่อยแต่ทำไมต้องเป็นร้านนี้
อร่อยที่สุดในกาฬสินธุ์แล้ว
อ๋อเหรอคะ อันนี้คือคำยืนยัน
ใช่ แล้วก็
มา
ไปทานที่ขอนแก่น
ค่ะ
แถวบ้านที่ขอนแก่นก็ไม่อร่อย ก็ต้องกลับมาทานที่นี่อยู่ดีอะ
อืมก็คือก็คือไปทานที่ขอนแก่นยังไงยังไงก็ไม่สู้ Eat Shabu
ใช่ ใช่ค่ะแต่
ชอบอะไรเป็นพิเศษของ Eat Shabu
น้ำซุปค่ะ น้ำซุปเข้มข้นค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแบบ แบบที่เราชอบอะค่ะ
อื
แต่ว่าก็เชื่อว่าทุกๆคนก็คิดเหมือนกันแฟนก็คิดเหมือนกันจนอยากบอกว่าอยากจะฝากถามเจ้าของร้าน ขายแฟรนไชส์ไหมคะเดี๋ยวจะพาไปเปิดที่อื่น
นี่ นี่เจ้าของร้านบอกว่ากว่าจะได้สูตรนี้หมดไปเยอะเหมือนกัน <laughs> แล้วแล้วอยากจะฝากฝากบอกคุณผู้ชมยังไงว่าทำไมต้องเป็น Eat Shabu ถ้าเป็นชาบูในกาฬสินธุ์ต้องนึกถึง Eat Shabu เท่านั้นให้นิยามของ Eat Shabu ดีกว่า
ให้นิยามเหรอคะ
ค่ะ
น้ำซุปเข้มข้นรสชาติกลมกล่อมต้อง Eat Shabu
นี
ได้ปะคะ
่ ได้เลยนะคะต้องบอกว่านี่คือคำยืนยันนะคะของผู้ที่มาทานพูดถึง Eat Shabu หน่อย
พูดเร็วชอบอะไรเป็นพิเศษในร้านบอก ชอบอะไรลูก หรือชอบอะไร
ชอบที่แม่พามาทานบ่อย
ชอบชอบหมูชุบอะไรลูกใช่
ๆถ้าหมูชุบไข่ ชุบไข่
ใช่หมูชุบไข่ก่อนลงหม้อ
อืมแต่เมื่อกี้น้องโบ๊ทบอกว่าถ้าจะทานแบบ original จริงๆต้องชุบหมูก่อนหมูลงหม้อก่อนแล้วค่อยชุบไข่
ค่ะ แต่ว่าใช่แต่ว่ามันชุบได้ถ้าเป็นไข่จากญี่ปุ่นที่มันพาสเจอไรส์แล้วแต่พอดีมันเป็นไข่ไทย
ลองดูนะ อืม เป็นไข่ไทยใช่
เลยไม่มั่นใจ
อ๋อ
ก็เลยกลับกัน
เมื่อกี้ลองแล้วแต่ไม่คาวนะคะปกติแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันจะคาว
ใช่ถ้า
จริงๆแล้วมันไม่คาวเลย
ถ้ากินที่ญี่ปุ่นมันเป็นไข่พาสเจอไรส์อะค่ะ
อื
มัน
ม
ฆ่าเชื้อมาแล้ว
แสดงว่าแสดงว่าที่บ้านอ่ะชอบ
ชอบค่ะ
ชอบชาบู ไปทานมามาหลายที่ด้วย
ก็เยอะค่ะทำกินเองด้วย
ทำกินเองด้วยแต่น้ำซุปไม่ใช่แบบนี้หรือว่าน้ำซุปคล้ายๆกัน
คล้ายคล้ายๆค่ะคล้ายๆแต่อาจจะเบากว่านี้ค่ะ
อืมก็คือที่เน้นหนักและสำคัญของที่นี่ก็คือชอบน้ำซุป
ใช่
ชอบน้ำซุปของที่นี่
ก็ถ้าชาบูจะอร่อยมันต้องอร่อยที่น้ำซุปอะ ซุปกับน้ำจิ้ม แล้วก็น้ำซุปน้ำจิ้มแล้วก็อ่า ความสะอาด วัสดุอะค่ะมันก็สะอาดแล้วก็
อืม
ผลิตภัณฑ์อะมันสด
อืม
ถ้าไม่สดไม่อยากไป
อืมถ้าไม่สดมันจะมีความรู้สึกว่าเนื้อมันไม่หวานเท่าที่ควร
ใช่เนื้อไม่หวานแล้วมันก็จะไม่กินแต่ถ้า ถ้ามันสดเนาะอาหารสดมันก็อร่อยอะ
อืมยิ่งอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยเนาะต้องชาบูนะคะต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านขอบคุณค่ะ
อ่า
ค่ะคุณผู้ชมคะแอบมาส่องหม้อโต๊ะข้างๆนะคะเรียกได้ว่าจัดเต็ม จัดเต็มเลยนะคะเดี๋ยวเรามาถามถึงความรู้สึกของโต๊ะข้างๆกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะรู้สึกว่ากลัวเราเนอะ เป็นเป็นกลัวๆเป็นแบบว่าเอ๊ะมาอะไรเธอน่ากลัวอะไรเงี้ยน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอคะ จริงๆทำไมถึงต้องเป็น Eat Shabu มีใครจะให้นิยามได้ไหม
อร่อย
ฮะ
อร่อย
คำว่าอร่อยคืออะไรอร่อยที่ตรงไหน
ทั้งน้ำซุปทั้งน้ำจิ้มแล้วก็พวกของสดค่ะ
อืมมาบ่อยไหมคะมากันบ่อยไหม
มา เกือบของหนูเกือบสิบแล้วค่ะ
เกือบสิบครั้งแล้ว ที่นี่ที่เดียวเคยไปทานที่อื่นบ้างไหม
เคยค่ะทั้งในตัวเมืองกาฬสินธุ์แล้วก็ข้างนอก
แล้วแล้วทำไมถึงต้องกลับมาที่นี่บ่อย
หนูว่าในเมืองกาฬสินธุ์นี่อันนี้อร่อยสุดแล้วค่ะ
ๆอร่อยสุดแล้ว ขอโทษ <laughs> ดูจากกล้องที่ฉันฉุนเฉียวนะคะคือคือบางหม้อนะคะมาที่นี่สั่งอะไรเป็นพิเศษ
สั่ พวกเนื้อค่ะเนื้อจะอร่อย เนื้อจะสด
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าข้างในหม้อเนี่ย <laughs> มีทุกอย่างที่ที่นี่มีทั้งหมดเลยนะคะ มีครบทุกอย่างเลยน้ำจิ้มชอบน้ำจิ้มสูตรไหนมากที่สุด
ชอบกินรวมกันทั้งสามอร่อย
หืม จิ้มแบบ
ยิ่ง
เอาเอามารวมๆกัน
หนึ่งสองสาม
อ๋อสูตรพิเศษคือสูตรหนึ่งสองสาม คุณผู้ชมค่ะนอกจากจะอยู่ในหม้อเยอะแล้ว ดูสิคะ <laughs> เรียกเรียกได้ว่ากะว่าคุ้มมากนะคะที่นี่ไม่อั้น ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะลูกค้ารู้กติกาดีที่นี่นะคะ คือคือมาจนแล้วในส่วนของ ถ้าจะให้นิยามของ Eat Shabu
สะอาดแล้วก็อร่อยค่ะ
ที่นี้สั้นๆง่ายๆให้ชวนคุณผู้ชมต้องต้องบอกยืนยันว่าที่เนี่ยของแท้จริงๆ
ค่ะ อ๋อต้อง Eat Shabu นะคะอร่อยสะอาดแล้วบริการดีค่ะ
นี่นะคะต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านขอบคุณมากๆค่ะ
ด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเอง ดูเหมือนอยู่บ้าน และตกแต่งร้านแบบง่ายๆสบายๆทำให้ Eat Shabu ได้ใจใครหลายๆคนไปครองค่ะ ไปง่ายมาง่าย สังเกตง่ายๆค่ะ ถ้าคุณผู้ชมออกจากตัวเมืองกาฬสินธุ์ทางวัดใต้โพค้ำมุ่งหน้ามาถนนกุดยางสามัคคี Eat Shabu จะอยู่ตรงข้ามร้านพรชัยอะไหล่ยนต์และถ้าเกิดเข้ามาจากทางยางตลาด เลยโรงแรมริมปาวมา สังเกตง่ายๆเช่นเดียวกันค่ะ อยู่ตรงข้ามพรชัยอะไหล่ยนต์ ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าที่นี่ อร่อย คุ้ม แวะไปลิ้มลอง Eat Shabu นอกจากนี้นะคะ ทางร้านยังทำการจัดงานเลี้ยงงานวันเกิดอีกด้วยสำหรับท่านใดที่สนใจบรรยากาศแบบส่วนตัวส่วนตัว แวะไปได้ค่ะที่ Eat Shabu
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือ Eat Shabu อาหารที่ทุกท่านต้องลิ้มลองนะคะ ง่ายๆ ถ้าเกิดทุกท่านจะมานะคะ Eat Shabu นะคะที่ถนนกุดยางสามัคคีค่ะ ตรงข้ามพรชัยอะไหล่ยนต์สำหรับวันนี้อิ่มเลยนะคะทีเดียวนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาอย่าลืมย้ำอีกทีตรงข้ามพรชัยอะไหล่ยนต์ถนนกุดยางสามัคคีกับ Eat Shabu วันนี้ดิฉันประภาวรินทร์ถิ่นหนองแวงพร้อมกับทีมงานรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจากร้านตาตาช็อปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ